มารู้จักฮวน ฟรานซิสโก เอสตราด้าคู่ชกเจ้าแหลมกันนะครับผมใกล้เข้ามาแล้วสำหรับศึกดวลกำปั้นสถานโลกระหว่างแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นกับเม็กซิกันอันตรายฮวน ฟรานซิสโก เอสตราด้าณเวทีเดอะฟอรัมนครลอสแอนเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาในวันที่ 26 เมษายนนี้หรือเช้าวันที่ 27 เมษายนตามเวลาในประเทศไทยสำหรับเอสตราด้าคู่ชกของเจ้าแหลมศรีสะเกษที่เป็นถึงอดีตแชมป์โลกรุ่นฟลายเวท 2 สถาบันอย่างองค์กรมวยโลก WBO และสมาคมมวยโลก WBA ฮวน ฟรานซิสโก เอสตราด้านักมวยชาวเม็กซิกันอายุ 28 ปีเกิดที่เมืองปัวโตพีนัสโครัฐโซโนราประเทศเม็กซิโกเขาสูญเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่อายุ 7 ขวบทำให้ช่วงวัยเด็กของเอสตราด้านั้นยากลำบากแม้ว่าจะอาศัยอยู่กับป้าที่รักเขามากก็ตามเอสตราด้าเริ่มชกมวยตอนอายุ 9 ขวบและเขาได้ย้ายออกจากบ้านเกิดไปยังเมืองเอโมซิโยเพื่อมุ่งสู่การเป็นนักมวยอาชีพเมื่ออายุได้ 15 ปีโดยขึ้นชกมวยสากลสมัครเล่นในฐานะตัวแทนของรัฐในการแข่งขันระดับภูมิภาคและระดับประเทศ 98 นัดซึ่งสามารถเอาชนะได้ถึง 94 ครั้งขณะที่เจ้าตัวคว้าแชมป์ระดับประเทศได้ถึง 4 สมัยจึงทำให้เอสตราด้ากลายเป็นนักมวยฉายแววดาวรุ่งนับแต่นั้นมาจากนั้นเขาได้เปิดตัวบนผืนผ้าใบในฐานะนักมวยอาชีพครั้งแรกเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม ค.ศ. 2008 ด้วยวัย 18 ปีและสามารถเอาชนะเซอร์คิโอ ซาเวสเพื่อนร่วมชาติได้และต่อมาเอสตราด้าก็สามารถคว้าเข็มขัดแชมป์โลกเส้นแรกจากสภามวยโลก WBC มาครองได้สำเร็จโดยการเอาชนะน็อกมานูเอล อาเมนดาริสเมื่อเดือนตุลาคม ค.ศ. 2010 นักชกหนุ่มเม็กซิกันอนาคตไกลรายนี้ผ่านสังเวียนมาแล้ว 38 ครั้งโดยชนะน็อก 26 ครั้งและแพ้คะแนนเพียง 3 ครั้งซึ่งเอสตราด้าเคยพ่ายแพ้ครั้งแรกให้กับฮวนคาร์ลอส ซานเชส จูเนียร์จากเม็กซิโกส่วนครั้งที่ 2 แพ้ให้กับโรมันกอนซาเลสและครั้งที่ 3 แพ้ให้กับเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นชัยชนะของเอสตราด้าที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับเขาได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 เมษายน ค.ศ. 2013 ซึ่งเจ้าตัวดวลหมัดกับไบอันวิลเลียอดีตแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทชาวอเมริกันที่โคไทอารีนาเดอะเวเนเซียนมาเก๊าประเทศจีนทำให้เอสตราด้าคว้าเข็มขัดแชมป์โลกถึง 2 สถาบันคือ WBO และ WBA ในวัยเพียง 22 ปีในขณะนั้นและในศึกเดอะรีแมตช์ในวันศุกร์ที่ 26 เมษายนนี้เม็กซิกันอันตรายฮวน ฟรานซิสโก เอสตราด้าจะต้องพบกับเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นโดยนักชกหนุ่มเม็กซิกันผู้นี้จะสามารถเอาชนะได้หรือไม่นั้นในไฟที่ 39 ของเจ้าตัวก็คงอยู่ที่การเตรียมตัวและการเรียนรู้คู่ต่อสู้แต่ทางศรีสะเกษเองก็มั่นใจเกินร้อยว่าจะสามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้อย่างแน่นอน